เสร็จสรรพแล้วจ้ะพี่น้อง เอาเข้าตู้เย็น เข้าตู้เย็นไว้ เนื้อมันจั่งสิแข็ง มันก็สิเย็น เนื้อมันก็สิแข็งพี่น้อง เข้าตู้เย็นเสร็จสรรพแล้ว ค่อยเอาออกมากิน วันนี้ทำฟักทองสังขยา เอาในมันออกเรียบร้อยแล้ว เจาะโบแล้วแช่น้ำ แช่น้ำไว้ ล้างละ ล้างแบบอย่างดี อันนี้ก็เตรียมที่จะคั้น แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลปึก พี่น้อง คั้นใส่กันกับใบตาลนี่จั่ง มันจั่งหวานละมุน ขอไข่ใส่ ลูกประมาณส่ำนี้ ลูกประมาณส่ำนี้ล่ะ ใส่ไข่ประมาณสามหน่วยสี่หน่วย แล้วกะทิกล่องหนึ่ง กล่องเล็ก ก็คั้นพี่น้อง คั้นใส่กันกับอันใบเตย คั้นใส่กันกับใบเตย ตาลแตก เกลือลงหน่อยหนึ่ง เกลือไอโอดีน ประมาณช้อนชา มันจะได้ออกรสกลม พอคั้นเสร็จก็ตองเอาพี่น้อง มันจะได้ เนื้อมันจะได้ละเอียด ตองใส่ตะแกรง ฟอง ฟองก็คือบ่เอา ฟองก็คือเอา เอา เอาออก เอาถิ่มเลย แล้วก็มีฟองตัวนี้ก็จะ ก็เอาออกคือกันพี่น้อง ฟอง ช้อนออกนี่ มันออก เพราะว่าเนื้อ เวลาเรามันสุกมา มันเนื้อมันจะได้ละเอียดละเอียด เทใส่นี่จ้ะ เทใส่ มันก็ยังยังอยู่ กากมันก็ยังยังอยู่ อ่า เต็มพอดีเลย หม้อกอกพอดี พอดี ส่ำนี่พอดี เพราะว่าเวลามันจะไข่ขึ้นมา มันก็สิพอดีนะพี่น้อง หน่วยประมาณส่ำนี่ล่ะ ใส่ไข่ประมาณสี่หน่วย ก็ปิดฝาผ้าอบ นี่ หม้อซึ่งก็เดือดแล้ว ไข่หวมๆแล้ว อ่า นี่ ไฟร้อนๆเลย ไฟร้อนๆเลย ก็ปิดฝาพี่น้อง เสร็จสรรพ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุก เปิดเบิ่งกันนะ เป็นจั่งใดเนาะ เอาไม้เสียบไว้ มันบ่มีขวน ขวนหาย อ้าว ใกล้แล้วบ่ ใกล้แข็งแล้วจ้า ใกล้แล้ว นึ่งไว้อีกประมาณสิบยี่สิบนาที จั่งมาเปิดอีก แต่ว่าเนื้อตัวนี้มันก็สุกแล้ว เหลือแต่เครื่องในมันบ่ทันได้แข็ง เอาปิดไว้ซะก่อน ปรุงแล้วจ้า สุกคัก อุ้ย นึ่งไว้ นึ่ง นึ่งไว้บ่อยู่ผัด จนแตก เอ้ย พี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้ว จนแตก สุกแล้วจ้า